กี่รอยย่างทางราชการผ่านชีวิต ด้วยเพียรจิตศรัทธามาเสมอ คุณความดีสั่งสมไว้ให้พบเจอ เป็นคุณค่าล้ำเลิศเกินกล่าวความ ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางพิศมัย แร่เพชร ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูเชี่ยวชาญ เกิดเมื่อวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2508 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านกระแชงใหญ่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูจันทร์เกษม กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2532 บรรจุตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนยางชุมน้อยพิทยาคม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2543 ย้ายและดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับ 6 โรงเรียนกระแชงวิทยา รวมอายุราชการ 36 ปี ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา และชั้นประถมาภรณ์ช้างเผือก ความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ มีความฝันอยากเป็นครูตั้งแต่เด็ก สมหวังในสิ่งที่ฝัน จึงภาคภูมิใจที่มีโอกาสสร้างคนดีมีความสามารถให้แก่สังคม
นางสงวนศรี ทะนันชัย ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2508 ระดับการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอรจันทร์วิทยา ระดับ ปวช วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ระดับ ปวส วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ระดับปริญญาตรี สหวิทยาเขตอีสานใต้ วิทยาลัยครูสุรินทร์ ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2532 บรรจุตำแหน่งครูระดับสอง โรงเรียนเหล่าคามพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก อำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช 2542 ย้ายและดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนกระแชงวิทยา รวมอายุราชการ 36 ปี ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา และชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ ภาคภูมิใจในอาชีพครู มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ตลอดชีวิตการรับราชการ และภูมิใจ สุขใจ ที่ส่งลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในชีวิตจากรุ่นสู่รุ่น
นายกฤษฎ์ แก้วคำรอด ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2508 ระดับการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านเสียว ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยอุบลราชธานี ระดับปริญญาโท วิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2538 บรรจุตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนหนองทุ่มวิทยา อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2545 บรรจุตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับห้า โรงเรียนกระแชงวิทยา รวมอายุราชการ 30 ปี ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา และชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
ความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ เป็นแบบอย่างที่ดีในการทำหน้าที่พ่อพิมพ์ของชาติ จนได้รับรางวัลครูแสนดี ครูดีเด่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ลูกศิษย์เป็นคนดีของสังคม มีอาชีพที่ก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรือง สามารถดำรงชีพได้อย่างมีความสุข
นายประดิษฐ์ ศิริชนะ ตำแหน่ง ช่างไม้ระดับ 4 เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2508 ระดับการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านกระแชงใหญ่ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรลักษ์ ระดับ ปวส วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2536 บรรจุตำแหน่งนักการภารโรง ที่โรงเรียนกระแชงวิทยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ช่างไม้ระดับ 4 โรงเรียนกระแชงวิทยา รวมอายุราชการ 32 ปี
ความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ ภูมิใจที่ได้ใช้ประสบการณ์และความสามารถในการแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อม การอุปโภค บริโภค สาธารณูปโภคในโรงเรียน จนทำให้การดำเนินงานของหน่วยงานเป็นไปด้วยความราบรื่น
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ผู้เกษียณโชคดี